หวัดดีครับ กลับมาแหลงอีกแล้ว ธงไตรรงค์มีสามสีคือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กว่าจะได้เป็นเอกราชปานนี้ก็ต้องเสียเลือดเสียเนื้อมาเท่าใด ประเทศไทยปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระราชาเป็นประมุขมานานแสนนาน มีการเลิกทาส มีการทำขุนหลวง เดินบุกป่าหญ้าคา ทั้งๆ ที่ท่านนอนเฉยๆ ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบสยามประเทศ ก็ต้องโทษย่าโทษแม่เฒ่ามึงว่าไซไม่หาผัวฝรั่ง ไม่หาผัวสหรัฐไรหมู่นู้แต่แรก เผื่อบางทีมึงอาจจะไปเกิดแถวนู้ ก็ฝากช่วยไปถามย่าถามแม่เฒ่ามึงแลนะ มึงต้องไปโทษย่าโทษแม่เฒ่ามึงไม่ใช่